นะคะจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบ0ส่วน0เนาะด้วยวิธีการ conjugate วิธีการ conjugate เนี่ยเราจะใช้นะเราจะใช้เรียกว่าเราจะใช้เลยนิยมใช้ด้วยนะก็ต่อเมื่อลักษณะของตัวฟังก์ชันต่างๆมันมีค่าเป็น root จากนั้นเราใช้การ conjugate ซึ่งการ conjugate เนี่ยก็คือการใช้หลักการของหน้าลบหลังที่คูณกับหน้าบวกหลังจะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะคือตัวที่ติด root มันจะหายดังนั้นวิธีนี้จึงเหมาะสมกับตัวโจทย์ที่มีลักษณะที่ติด root เอาละนะมาดูกันเริ่มต้นเลยนะคะที่ activity ข้อ1 activity ข้อ1เขาบอกว่าจงหาค่าลิมิตของฟังก์ชันนะฟังก์ชันตัวเนี้ยถ้าเราแทนเข้าไปแน่นอนได้เป็น0ส่วน0ดังนั้นกระบวนการทำโจทย์เราก็ควรที่จะทำการปรับโจทย์ก่อนเนาะถ้าเรียนไม่เชื่อนะครูลองแทนให้ดูก่อนเลยเนาะก็เป็น1 1ลบ1เห็นไหมเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น0ส่วน0แบบนี้ไม่ปลื้มเลยใช่ไหมใช่ป่ะนี่ค่ะ1ลบรูท1นะคะแล้วก็1ลบ1ใช่ไหมก็ได้เป็น0ส่วน0แบบนี้ไม่เอาเลยไม่โอเคดังนั้นรูปแบบนี้ไม่ได้เราก็จะใช้หลักการคือการ conjugate ดังนั้นเริ่มต้นนะ เราจะเอาแต่สิ่งที่อยู่หลังเนี่ยนะกลุ่มของลิมิตเนี่ยฟังก์ชันเนาะลอกไปก่อนนะ จากนั้นค่ะเราจะคูณทั้งเศษทั้งส่วนด้วยตัวที่มันติด root แต่เครื่องหมายลบตรงนี้ค่ะนักเรียนเราจะกลายเป็นบวกดังนั้นจะได้เป็น1บวก root x นะเอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วน เนาะนักเรียนดูนะคะ จากที่เราลบเราจะบวกแต่ทั้งนี้ต้องเอามาทั้งเศษทั้งส่วนนะตัวนี้ไม่ติดรูทนี่เราเคยทำมาแล้วค่ะเรื่องนี้เคยทำมาแล้วนะ ตั้งแต่ ตอนเรียนลำดับแล้วเนาะเอาละจากนั้นทำการคูณนะหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังตัวนี้ก็ได้เป็นหน้ากำลังสองก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ1กำลังสองได้1แล้วก็ลบหลังกำลังสองรูท x กำลังสองได้ x ค่ะในขณะที่ข้างล่างเราก็หยิบมาเลยก็คือ1ลบ x เนาะที่คูณกับ1บวกรูท x ค่ะ เรียบร้อยนะจากนั้นก็จะพบว่ามันตัดกันได้ ได้เลยก็มาดูก็หาไอ้1ลบ x ก็แหละตัด เพราะฉะนั้นผลสุดท้าย สิ่งที่เราได้เราจะเหลือแค่นี้ค่ะนักเรียน1ส่วนด้วย1บวกรูท x ดังนั้นแค่นี้ตัวนะคะแปลงสภาพกลายเป็นแบบนี้ละแปลงแบบนี้ละเพราะฉะนั้นขั้นตอนสุดท้ายที่สุดเราก็จะสามารถหาลิมิตเมื่อเข้าใกล้เลขหนึ่งแล้วดังนั้นก็คือการหาลิมิตของตัวนี้ได้เลยนะคะ1บวกรูท x ค่ะเนาะตรงไหนไป x แทนเป็นเลข1นะก็เป็น1ส่วนด้วย1บวกรูท1ก็จะได้1ส่วน2นั่นเองค่ะ นะคะได้1ส่วน2เนาะ เห็นไหมไม่ยากเลยก็ conjugate ธรรมดาง่ายๆไปต่อที่ข้อ2เลยนะคะไปต่อที่ข้อ2ในข้อ2ลักษณะโจทย์ตัวล่างติด root ดังนั้นเราจะเอาตัวล่างขึ้นมา conjugate นะ แปลงสภาพโจทย์ค่ะ x ลบ9ส่วนด้วย root x ลบ3ตัวที่เราจะมาคูณคือ root x บวก3 root x บวก3ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ เรียบร้อยนะ จากนั้นค่ะคูณให้เรียบร้อยเนาะข้างบนมันไม่ได้เหมือนกันนะมันคอนไม่ได้ก็หยิบมาแบบนี้ค่ะเป็นปกติเลย root x บวก3ในขณะที่ข้างล่างนะ ก็จะเป็นหน้ากำลังสองก็ root หายไปลบหลังกำลังสอง3กำลังสองได้9ตัดได้นะตัดได้ตัดได้ตัด ผลสุดท้ายตัวที่เราต้องการหรือลิมิตที่เราแปลงร่างจะเหลือแค่ root x บวก3 root x บวก3ดังนั้นเราก็ไอตัวนี้ค่ะตัวเนี้ยก็แปลงสภาพกลายเป็นตัวนี้แล้วดังนั้นในขั้นตอนสุดท้ายเราก็หาลิมิตของ root x บวก3เมื่อ x เข้าสู่เลข9นะคะก็จะได้ไปก็คือ root 9บวก3 root 9ของเราก็ได้เป็น3บวก3เนาะนะคะ3บวก3 root 9คือ3 3บวก3ก็ตอบ6อะค่ะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูที่ข้อ3ต่อเลยนะคะข้อ3มีลักษณะที่ติดรูททั้งหมดติดรูททั้งหมดดังนั้นการที่เขาติดรูททั้งหมดแบบนี้เนาะ นักเรียนก็จะต้องทำการ ใส่รูททั้งกลุ่มคือจากเมื่อกี้มันเป็นรูทเนาะนั่นตัวนี้เป็นการ conjugate แบบที่เรียกว่าเป็นตัวรูทเหมือนเราเอาไปทำการสั่งยุบทั้งกลุ่มอะค่ะนั้นเอาตัวนี้นะลอกโจทย์กันนะ x ลบ1 รูท1ลบ x กำลังสองนะคะ ได้แบบนี้เนาะเราจะคูณตัวนี้ค่ะมันเป็นรูททั้งหมดแล้วก็รูททั้งหมดเหมือนเดิมนะคะโจทย์ไม่ได้ผิดนะคะก็เป็นรูททั้งหมดแบบนี้ค่ะทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ แล้วก็ใส่เส้นเศษส่วนเนาะ จากหลักการรูทคูณรูทใช่ไหมรูท a คูณรูท a ได้ a ดังนั้นหลังคาหายไปส่วนข้างบนเนี่ยเราก็จะแค่หยิบออกมาค่ะก็คือเหมือนกับเราเอาโจทย์มาเขียนคูณกันเป็นปกติเป็น2กรุ๊ปอะค่ะ ในขณะที่ข้างล่างเนาะ รูทคูณรูทรูทหายค่ะจะกลายเป็น1ลบ x กำลังสองค่ะ1ลบ x กำลังสองแบบนี้เฉยๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้างล่างถ้านักเรียนดูดีๆตัวนี้คือ1กำลังสองลบ x กำลังสองตัวนี้แยกได้นะนั้นตัวบนได้ x ลบ1ลอกตัวบนเฉยๆเลยนะคะ ส่วนด้วยข้างล่างสามารถแตกออกเป็น2วงเล็บได้เป็น1ลบ x และ1บวก x เนาะ ถ้านักเรียนสังเกตอีกที่นะคะนักเรียนจะเห็นว่า x ลบ1กับ1ลบ x เนี่ยมันตรงกันข้ามกัน คือ x จากบวกกลายเป็นลบ1จากลบกลายเป็นบวกดังนั้นตัวนี้ตัดกันได้แต่ตัดได้ลบ1นะคะตัดได้ลบ1ดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็จะเป็นลบ1คูณกับไอ้วงเล็บนะคะก็จะเป็นลบนะคะ ก็เป็นลบ รูท1ลบ x กำลังสองนะคะ ส่วนด้วย1บวก x นะคะเหลืออยู่แค่นี้ดังนั้นสามารถหาลิมิตได้แล้วนะลิมิตของนะคะลิมิตของตัวนี้ค่ะลบ1ลบ x กำลังสองส่วนด้วย1บวก x นะเมื่อ x เข้าสู่1ทางด้านลบเนาะ1ทางด้านลบเดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับค่าในรูทอะค่ะเดี๋ยวเราจะได้เรียนอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้เอาเป็นว่ามันจะบวกจะลบเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าหาได้ไหมนะคะแต่ในเบื้องต้นหาไปก่อนนะหาไปก่อนแบบนี้ดังนั้นวิธีการนะคะตรงไหนที่เป็น x เราจะแทนเป็น1นะก็จะเป็นลบรูท1ลบ1กำลังสองส่วนด้วย1บวก1นะคะ แน่นอนค่ะ1ลบ1กำลังสองได้0ค่ะดังนั้นก็จะเป็นลบรูท0ส่วน2เนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบแค่0แค่นั้นค่ะ นะคะก็จะเห็นว่าการ conjugate สามารถ con ได้ตลอดเลยมาต่อกันที่ข้อ4นะคะเอาละเนาะพอถึงโจทย์ข้อ4เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือการที่เราอ่ะจะต้องทำการล็อกโจทย์ใช่ไหมล็อกโจทย์ดังนั้นในตัวนะคะนักเรียนครูก็จะหยิบโจทย์ตัวนี้นะ4ลบ x กำลังสองนะคะ ส่วนนี้ตัวนี้ค่ะ รูท x กำลังสองลบ x ลบ2นะคะ เอาล่ะมีประเด็นนิดนึงเนาะจากที่เพื่อนเคยมีคนถามนะคะว่าเอ๊ะเครื่องหมายข้างในเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไหมคือคำตอบก็คือไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นรูททั้งตัวแบบเนี้ยเวลาเรา conjugate หรือเราสั่งยุเข้าไปเนี่ยเราจะเอาทั้งรูทเลยค่ะเข้าไป conjugate หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะคือเอาทั้งหมดเลยแต่ถ้ามันเป็นรูทแยกเนี่ยรูทแยกสมมติว่าอันนี้รูทอันนี้รูทใช่ไหมจากลบก็ต้องกลายเป็นบวกอะค่ะนะดังนั้นถ้าเราเอารูททั้งก้อนก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเครื่องหมายคงเดิมนะคะจากนั้นสิ่งที่เราได้เนี่ย เราก็จะสลับจบเปลี่ยนจบไปแบบนี้เนาะจากนั้นเราก็จะคูณกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็น4ลบ x กำลังสองนะคะที่คูณกับนะครูใส่วงเล็บก่อนที่คูณกับตัวนี้ค่ะ x กำลังสองลบ x ลบ2นะคะ ส่วนทั้งหมดรวบเนาะรวบเนาะคือรูทคูณรูทอะค่ะรูท a คูณรูท a ก็รูทหายไปก็จะเหลือแต่ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยเนาะดังนั้นรูทเหมือนกันก็จะเหลือแต่ข้างล่างจากนั้นเราจะแยกตัวประกอบด้านบนจะได้เป็น4เนี่ยคือ2กำลัง2ลบ x กำลัง2แยกเป็น2ลบ x กับ2บวก x นะคะตัวนี้ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เรียบร้อยเนาะ ในขณะที่ตัวข้างล่างเราก็สามารถแยกตัวประกอบ2วงเล็บ เรื่องของตัวประกอบ2วงเล็บเนี่ยขึ้นอยู่กับความชำนาญของนักเรียนนะคะอันนี้ก็ลบ2อันนี้ก็บวก1เนาะ จากนั้นเราจะเห็นว่าเราสามารถตัดได้นะ2ลบ x นะคะ โทษนะเราเอา2ลบ x อะค่ะกับ x ลบ2 2ตัวนี้มันตัดกันเราได้ลบ1นะได้ลบ1แปลว่าสิ่งที่เราจะเหลือจากเนี้ยนะคะคือถ้าเราดูง่ายๆตัวที่เราต้องการที่จะเอาออกใช่ไหมแปลว่าเราจะต้องเอา x ที่เท่ากับ2ออกไปถ้าเราต้องการเอา x ที่เท่ากับ2ออกไปอะค่ะเนาะเขียนนี้อาจจะไม่เห็นนะเราอยากเอา x เท่ากับ2ออกไปดังนั้นแสดงว่าเราต้องสร้าง x ลบ2ใช่ไหม เพราะถ้า x ลบ2มันจะเป็น0คือเราย้ายนะคะไปเป็นตัวเนี้ยดังนั้นตัวที่เรามุ่งจะตัดก็คือ x ลบ2แปลว่าถ้าเราแยกมาแน่นอนล่ะจะมีตัวที่เป็น x ลบ2มาถูกตัดออกไป ดังนั้นข้างบนตอนนี้เราจะได้เป็นลบ1นะคะที่คูณกับ2บวก x เนาะแล้วก็ x กำลัง2ลบ x ลบรูท2เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นทั้งกรุ๊ปเลย ในขณะที่ตัวข้างล่างก็จะเหลือค่า x บวก1เนาะก็คือตัวเนี้ย จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือแทนด้วยเลข2ถูกไหมแทนด้วยเลข2เข้าไปนะ เอาล่ะจะเริ่มแทนเลขแล้วนะ สิ่งที่ได้นะเอาล่ะเรามาสรุปนะดังนั้นลิมิตของ ตัวนี้ค่ะตัวเนี้ยเราก็จะหาได้เนาะ ก็จะได้เป็นลบ1นะคะ2นะคะ บวก x เนาะที่คูณกับรูทตัวนี้ค่ะ หยิบมาทั้งกรุ๊ปนะ เอาล่ะแล้วทั้งหมดก็ส่วนด้วย x บวก1โอเคนะจากนั้นเราก็มาแทน x ด้วยเลข2แทน x ด้วยเลข2นะตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นลบ1ที่คูณกับ2บวก2เป็น4นะข้างใน2กำลัง2เป็น4ใช่ไหม4ลบ2เหลือ2ลบ2อ้าวข้างในตรงนี้เหลือรูท0เฉยเลยเนาะได้รูท0นะส่วนข้างล่างก็เป็น2บวก1เป็น3ใช่ไหมแทนเป็น2เพราะฉะนั้นรูท0น่ะได้0 0คูณอะไรก็ย่อมได้0ดังนั้นข้อนี้ก็เป็น0ส่วน3คำตอบก็เคยง่ายก็ตอบ0เท่านั้นเองนะคะดังนั้นในส่วนข้อนี้เราก็จะทำแค่การคอนจูเกตเฉยๆเนาะนะคะโดยนักเรียนสามารถที่จะใช้หลักการคือเราจะกำจัดตัวอะไรไปแล้วก็จะสร้างตัวนั้นแล้วให้มันถูกตัดออกไปนั่นเองค่ะ นะคะข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะยังไงก็ลองฝึกทำดูนะคะ มาดูที่โจทย์ข้อ 5 โจทย์ข้อนี้มีความแปลกๆนิดหน่อย แปลกๆนิดหน่อยนะงั้นมาดูกัน ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็น h ถ้าเราแทน h ด้วย0นะ สิ่งที่เกิดขึ้น ตัวนี้ x บวก0ก็ได้ root x ใช่ไหม root x ลบ root x เป็น0โอ้ข้างล่าง0จบเลย เรียบร้อย คือ0 0 0ดังนั้นเราจะ conjugate นะ conjugate เอาละครูหยิบโจทย์ออกมาก่อนนะ root x บวก h ลบ root x นะ ส่วนทั้งหมดด้วย h นะคะ เราจะ conjugate ด้วยตัวที่มันติด root นะติด root ดังนั้นตัวนะคะติด root อยู่ครูก็ con ด้วย root x บวก h นะ แล้วก็บวกกับ root x นะข้างล่างส่วน h เนาะ โทษทีนะ โทษทีนะ x บวก h นะคะ คูณทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ เนาะสรุปอีกครั้งนะ หลักการ conjugate เนี่ยใช่ไหมลบตัวนี้ค่ะนักเรียนกลายเป็นบวกซะงั้นนะแต่ต้องเอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะ ทั้งเศษทั้งส่วนนะ ต่อไปนะ ตัวนี้ conjugate แล้ว root หายค่ะ ลบ x ค่ะ นะคะที่ข้างล่างกลายเป็น h ที่บวกกับวงเล็บในทั้งหมดนะ ที่คูณกับวงเล็บที่มันบวกอะค่ะ x บวก h บวก root x นะคะ เนาะ เอาละ จากนั้นก็มุ่งที่จะตัด แต่ข้างบน x ลบ x ตัดได้ นอกเหนือจากนี้ยังมี h 2ตัวเนี่ยตัดเหลือ1ใช่ไหมตัดเหลือ1ผลสุดท้ายนะคะนักเรียนจะเหลือแค่1ส่วนด้วย root x บวก h บวก root x แค่นั้นนะคะ เหลือเท่านี้นะคะเหลือเท่านี้แค่นั้นเอง จากนั้นค่ะให้นักเรียนหาลิมิตตัวนี้ได้เลยเนาะลิมิตของฟังก์ชันหน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะจากตรงนี้เป็นตรงนี้ค่ะลิมิตของเศษ1ส่วน root x บวก h แล้วบวกกับ root x นะ เมื่อ h นะคะเมื่อ h ดังนั้นนักเรียนต้องแทนที่ h นะคะไม่ใช่แทนที่ x เมื่อ h เข้าสู่0ดังนั้นสิ่งที่ได้จะได้เป็น1ส่วนอย่าลืม h เป็น0นะคะก็เป็น x บวก0บวกกับ root 0นะ โอ้ยโทษบวกกับ root x สิเนาะ เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี่เองนะแทน h ดังนั้น x ก็ต้องติด x ไว้เงี้ยแหละ x ก็ต้องติด x ไว้นะติด x ไว้นะ เนาะ จากนั้นค่ะอะไรบวก0ย่อมได้ตัวของมันอะก็เป็น root x อะบวกกับ root x root x บวก root x เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบแค่1ส่วน2 root x แค่นั้นเองค่ะ นะคะ ก็เมื่อถึงคำตอบอย่าลืมนะคะชาร์ตแดงค่ะดังนั้นวิธีการเนาะ ควรรู้แหละนะคะการ conjugate หรือการสังยุคเนี่ยใช้สำหรับการกำจัด root ให้หายไปนะคะจากนั้นอิทธิพลของการที่มันจะมีตัวให้เราตัดนั่นเองค่ะตัวที่เราตัดไปก็คือตัวที่จะส่งผลให้เกิดเป็น0ส่วน0นะคะเดี๋ยวยังไงนักเรียนลองทำโจทย์ปัญหานะคะ